สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง
กีฬาฮาเฮ
กีฬาฮาเฮ
กับพวกเราเหมือนเดิม
นะครับ ใช่ครับนะแล้ววันนี้บรรยากาศอาจจะดูมืดๆสักนิดนึง
นะ เออ
นะครับเพราะว่าเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนรมณีนาถ
ใช่ครับ
นะครับ
ทำไมเราต้องมามืดๆเนี่ยพี่แล้วคนดูจะเห็นเราเหรอ
กลัวคนดูไม่เห็น
เออ
โอ้ยจะไปยากอะไรแค่นี้เอง นี
โอ้ยส่ว่างแล้
เป็นไงเป็นไงเท่านี้คุณผู้ชมก็นะหมดปัญหาไปแล้ว
ว เห็นหน้าหล่อๆของพวกเราได้แล้วนะครับนี
เอ อพอคุณผู้ชมเห็นหน้าแล้วปุ๊บเห็นหน้าชัดปุ๊บเปลี่ยนช่องทันที
่ <laughs> ตัว
บอกกูไม่อยาก
อะไรวะ
กูไม่อยากเห็นหน้ามึง
นะ
อ้าวและที่เรามาอยู่ที่นี่มันก็มีเหตุผลอะไรบางอย่างครับนะฮะเรามีเหตุผลบางประการนะครับที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเนี่ยอยากลองของครับ
โอ้ อ่า
นะครับเราอยากลองของเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นสี่จตุรเทพเขาทายกัน
ครับ ใช่
นะครับถูกบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกคันไม้คันมือ
อยากทายบ้าง
เราก็เลยอยากจะทายกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยลองนะครับมาทายเล่นกันซึ่งผลปรากฏว่าผลมันออกมาเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ขำๆอ่า ใช่ ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
แหมมุก
มุกเอามุกอ๋อ
เอ อ
นี่
นะฮะผลที่ออกมานะครับจากสิบคู่ที่ผ่านมาพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่า ถ้านับตามหลักคะแนนสากลที่รายการเรานับกันเนี่ย
อ่า ก็ก็นับเหมือนที่บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลายในรายการแหละ
อ่า อ่าใช่
นะฮะ เราได้คะแนนทั้งหมด
เก้าคะแนน
เก้าคะแนนครับ
ทั้งคู่
บอกได้เลยว่ามาก <laughs> มากกว่าทั้งสี่ท่าน
สูง สูงกว่าทั้งสี่ท่านอีก
เยอะเลย
ใช่ อันนี้ไม่ได้เป็นการเกทับใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นะฮะแต่มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า
ใช่ คะแนนเราเท่ากัน
คะแนนมันเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผู้ชนะสิครับ
อ่า เดินมาอยู่ที่ตรงนี้
นะฮะเรามันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะต้องมาอยู่ตรงนี้
อ่าที่สวนลมมณีนาถ
คุณผู้ชมก็เลย เออคุณผู้ชมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมาอยู่กันตรงนี้เนี่ยมาอยู่ทำไมมาปฏิบัติธรรมกันเหรอ
ใช่เราจะมานั่งสมาธิแข่งกันใครนั่งได้นานกว่ากันเนี่ยชนะ
เออจะบ้าเหรอที่นี่ที่นี่สวนรมณีนาถไม่ใช่วัดธรรมก๊อตจะมาทำอะไรกันขนาดนั้นบ้าหรือไงเออ
อ้าวเหรอ เอาไม่ใช่แล้วเราจะมาทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายเถอะท่าน
อ๋อ
นะครับ
อ๋อตรงกับคอนเซปต์รายการอ่า
ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปวิ่ง
ครับผม
แล้วก็ไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าสวนรมณีนาถในช่วงอย่างนี้นะครับเป็นยังไงบ้างคนเยอะขนาดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม อ่าแล้วเดี๋ยว ครับผม
Black from the waist down. I'm black from the waist down.
I'm looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Look, looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Go wild. Girls, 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 some girls. I'm looking For some girls, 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 some girls. Look, looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls, go wild.
โอ้ย
เหนื่อย
โอ้ย คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราทั้งคู่วิ่งกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ใช่
เรียกได้ว่าเรียกเหงื่อได้เยอะกันเลยทีเดียว
เนี่ยเหงื่อออกเต็มไปหมด
นะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับบรรยากาศเย็นแต่ว่าสามารถเรียกเหงื่อได้เยอะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าการวิ่งเนี่ยเป็นมีประโยชน์หลายอย่างนะ
อืม
เออมีประโยชน์ยังไงบ้างครับเปียว
ก็ มันเป็นการฝึกปอด
เออ
ช่วยให้เราเนี่ยปอดแข็งแรงขึ้นในการวิ่ง
เออ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ราคาประหยัดไม่แพง
อืม นะฮะ
ไม่เหมือนกับพวกเข้าเน็ตเอ้ยเข้าฟิตเนส
เออ
อ่า
เขาเขาเขาเน็ตมึงแพงตรงไหนไอ้บ้า
เข้าเน็ตไปดูอะไรไม่รู้ไงพี่
อ๋อเหรอ
เออ
ออกเอาออกกำลังกายมืออย่างเดียวเลยไอ้บ้า
ออกกำลังกายด้วยมือ
ทุย
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้บ้าแล้วเข้าฟิตเนสนะครับเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอืม
เออ ใช่พวกนั้นมันจะมีต้นทุนที่แพงขึ้นมากรับค่าสมาชิก
หรือไม่ก็ ใครไปเป็นสโมสรว่ายนงว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องเสียตังค่าสมาชิกจะไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยหรือไปว่ายตามสวนน้ำอะไรเงี้ยก็เสียตังค์
อ่า ใช่ อืม แพง
นะครับแพงมาที่นี่ดีกว่า
ใช่ครับถูกด้วย
นะครับเพราะที่นี่ราคาถูกแล้วก็คือถ้า
ฟรีไม่ไม่ใช่ราคาถูกฟรี
คือถ้าเราไป
อืม
เป็นสมาชิกที่อื่น
อืม
ใช่ไหมฮะบางทีเราไม่ว่างปุ๊บมันก็เหมือนเสียตังค์ไปเปล่าๆแต่มาที่เนี่ยคุณมาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ใช่
วิ่งเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับผม
มาเย็นๆมาวิ่งกันเนี่ยเยอะแยะ
อืม
แต่ตอนนี้คนเริ่มจะบางตาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็เย็นมากแล้วพี่
รู้ รู้ไหมว่าทำไมเวลากลางคืนเนี่ยเริ่มกลางคืนเนี่ยคนมันเริ่มน้อยสองทุ่มสามทุ่มคนเริ่มไม่มีแล้วนะที่เนี่ย
ไม่รู้พี่ ไม่รู้พี่ทำไม
คุณชมรู้ไหมครับว่าสวนรมณีนาถนะครับอดีตของเขาเคยเป็นคุกเก่ามาก่อน
คุกเก่า
ใช่
เฮ้ย
แล้วในคุกเก่าเนี่ยนะครับ
พี่
มันก็จะมีใช่ไหมอดีตเนี่ยมีนักโทษมีคนโดนประหารและที่สำคัญ
อย่าบอกนะ
มีวิญญาณ
พี่พี่ตรงนั้นก็มีศาลพี่คน คนเริ่มหายไปแล้วพี่ พี่ พี่บี พี่บีไปไหนพี่ โอ้ยโอ้ย พี่บีแม่งหายไปไหนวะเนี่ย แล้วมาทิ้งพี่เขาเราคนเดียว แถมแม่งไม่มีใครอยู่แล้วแล้วจะออกยังไงวะโอ้ยทำไงได้เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วโอ้ยจะไปยังไงดีโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่ พี่ไปไหนมา
เป็นอะไรของแก
พี่ไปไหนมาเนี่ย
จะไปไหนอะไรเราก็เมื่อกี้ก็คุยกันฉันก็ก้มไปผูกเชือกรองเท้าแป๊บเดียวแกเป็นอะไรอยู่ดีๆก็โวยวายโวยวายแล้วก็วิ่งออกมา
ผมมาเรียกพี่แล้วแล้วพี่หายไปไหน
แกมัวแต่ไปฟังเสียงตัวเองแกฟังเสียงฉันเมื่อไหร่อยู่ดีก็โวยวายโวยวายทำไงคนบ้าโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ยเหนื่อย หัวใจจะวาย
เออ
โอ้
เออเอาเอาพักพักแป๊บหนึ่งเอาเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยววันนี้ทำอะไรต่อดีเนี่ยสัมภาษณ์ไหม
ไปไหนไปสัมภาษณ์ก็ได้พี่
เออ
โอ้
นะเดี๋ยวไหนๆวันนี้ก็เราก็มาที่สวนรมณีนาถกันแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูกันเรามีความคิดเห็นเดี๋ยววันนี้มีบิ๊กแมตช์ฮะอันนี้สัปดาห์นี้นะครับมีบิ๊กแมตช์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความคิดเห็นของคนที่อยู่ที่เนี่ยเขาคิดยังไงกันบ้างนะฮะ
ใช่ อ่า ใช่บิ๊กแมตช์ไป
ไป ไปดูกัน ไป
เราเจอแล้ว
เราเจอเหยื่อแล้วนะฮะเหยื่อรายนี้เดี๋ยวไปถามเขาน่าเขาก็น่าจะดูบอลนะดูนั่งนั่งนักศึกษานักศึกษาไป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 
แน่นอน ไปสัมภาษณ์ ใช่ไงสัมภาษณ์
โอ้ อุ้ย ลักษณะดูบอลชัวร์
เฮ้ยตาดำ
ตาดำเชียว
ใช่
นะครับสอบถามนิดนึงครับน้องครับน้องดูบอลไหมครับผม
ดูค่ะ
อ๋อน้องดูบอลอ๋อแล้วแล้วน้องเชียร์ทีมอะไรครับในพรีเมียร์ลีกครับ
หนูเป็นเด็กผีค่ะ
เฮ้ยเชียร์
เด็กผีเด็กผี
เหมือนกันเลยเหมือนกันกับผม
เด็กผีเหมือนกันเออเออเฮ้ย
เออโอ้ยดีเจอเพื่อนแล้ว
แต่เด็กผีมันสำเนียงแปลกๆนะ
เออไม่ไม่แปลกหรอกพี่อย่างนี้แหละเด็กผีใช่ใช่ใช่
อย่างนี้เหรออ๋อเด็กผีอ่ะนะถามน้องครับน้องเชียร์ทีมนี้มานานยังครับ
เชียร์จนตาย
โอ้
โอ้ยนี่แหละเด็กผีของจริงพี่
แปลกๆว่ามาเชียร์จนตาย
มันเด็กผีไม่เด็กผีอย่างนี้แหละเข้าเส้น
เหรอ
มันเข้าในเลือดเลย
เขาเส้นคือแบบโอ้กูจะคือมีชีวิตเชียร์เชียร์จนตายโอเค
ใช่ เชียร์จนตาย ใช่จนสุดลมหายใจ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราถามกันเลยนะอาทิตย์นี้นะครับแมนยูเจอเอเวอร์ตันนะครับสำหรับน้อง
ใช่ ไปไหนพี่เช็คนี้ มีเปล่า อย่าบอกนะว่า
บีสอง ช่วยบีหนึ่งด้วย
ไม่ไหวแล้ว
กูกูว่าไปหาชุดนอน เอาพระไปด้วยนะเอาพระไปเยอะเลยเอาพระไปเข้าไปไปที่นอนเยอะเลยนะ
ฉี่แตกแล้ว
ฉี่แตก กลับบ้าน อยู่ดีๆก็มาทิ้งกัน
โอ้ยโอ้ย
พ่อยืนอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย
โอ้ ที่ไหนวะ
โอ้ บอกบอกบอกตามตรงที่นี่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสักที
เหนื่อย น่ากลัวไหมใครเลือก location วะเนี่ย
วังเว งวังเวงนะ
โอ้
และดูสิหนีผีไม่พอเจอคนหนีตากล้องหนีอีก
สัก แต่กล้องหนีเรา
ดูดิเวรกรรมจริงๆ
ตาย โอ้
โอ้ยแล้วไงต่อเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยสุดท้าย
พี่ ก๊อกก๊อก
คุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ยินเหมือนเราไหมครับ ก๊อกก๊อก
ก๊อกก๊อก เฮ้ย
ใครมาขายก๊อกน้ำแถวนี้
ไม่ใช่มั้งไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ใช่ <laughs> คุณผู้ชมครับ นั่นไงนั่นไง
มาอีกแล้วอ่ะ
นั่นไงเดี๋ยวก๊อกเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งลี้ ละลับ
เห็นเหมือนกันไหมบีหนึ่ง ไม่ไหวแล้วนะ
เออเดี๋ยวครับศุกร์หน้าเราไปหาอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยกันดีกว่าครับคนสื่อกรรมว่าอย่าทำรายการนี้เลย
ไม่ไหวแล้ว โดนตามหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ก็อะไรนะเด็กผีใช่ไหมเอออ่ะคุณผู้ชมครับ
เออ มีอะไรไม่รู้
ไปเถอะ เดี๋ยวจะดึกไปกว่านี้เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้นะคุณผู้ชม
ลากันไปก่อนนะครับ
ละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเวรครับ